สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สวนหลวง Rama VIII กันนะครับ วันนี้นะฮะพวกเราจะมาวิ่งรอบสวนหลวง Rama VIII กัน พร้อมกับการให้ความรู้ว่าข้อดีของการวิ่งนั้นมีดียังไงบ้างนะครับ เชิญรับชมได้ภายในคลิปเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ นี่ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่
สวนหลวง Rama VIII นะครับ
วันนี้พวกเราจะมาวิ่งรอบสวนหลวง Rama VIII กันนะครับ สวัสดีครับ pongpol srimongkol ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์นางสาวบริพรน้ำใหม่ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมบริษัทครับ
สวัสดีค่ะนางสาวประการยอดจิตค่ะ
สวัสดีครับเราตำรวจยอดจิต เดี๋ยวไปชมเราวิ่งกันเลยครับ
เรื่อง
คำแนะนำนะครับ ทุกครั้งก่อนออกกำลังกายหรือการวิ่งนะครับ ควรจะทำการยืดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บขณะการวิ่งหรือการออกกำลังกายนะครับ นอกจากนี้ยังทำให้การวิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่เห็นพวกเราวิ่งในคลิปนะครับ พวกเราได้ทำการยืดกล้ามเนื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนี้นะครับ เราจะพูดถึงประโยชน์ของการวิ่งนะครับ ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง อันดับแรกนะครับ การวิ่งนะฮะจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิตโดยรวมครับ การที่เราไปวิ่งตามสวนสาธารณะนะครับ จะทำให้เราได้วิ่งร่วมกับผู้คนมากมาย ได้ร่วมทักทายมากมาย ได้เจอรอยยิ้มมากมายนะฮะทำให้มีสุขภาพจิตที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ
สารคดีสัตว์โลกวันนี้ กอริลลาที่ถูกฝึกสอนมา
อันดับต่อไปนะครับ การวิ่งนะฮะจะทำให้เราได้เหงื่อ ทุกครั้งที่เหงื่อเราออกเนี่ย เหงื่อจะชำระสิ่งสกปรกที่อยู่ในรูขุมขนของเราออกมานะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความสดชื่นมากยิ่งขึ้น อันดับต่อไปครับ จะทำให้สมองนั้นไวยิ่งขึ้นครับ การวิ่งนะฮะจะช่วยให้สมองของคุณทำงานได้ดีขึ้น มีการตอบโต้รวดเร็ว ลดอาการเป็นอัลไซเมอร์ด้วยครับ และสำหรับคนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักนะฮะ การวิ่งนะฮะยังสามารถเผาผลาญไขมันได้อีกด้วยฮะ โดยวิ่งอย่างน้อยนะฮะให้ได้ สี่สิบห้า นาทีนะฮะก็จะเป็นการลดไขมันของเราได้แล้วครับ และนี่ก็คือประโยชน์ของการวิ่งบางส่วนนะครับสำหรับใครที่อยากมีสุขภาพดีก็อย่าลืมไปวิ่งกันด้วยนะครับ และอีกข้อสำคัญนะครับ ก็อย่าลืมยืดเส้นหลังออกกำลังกายด้วยนะครับ คลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เอ้ยมึงทิ้งของกูอย่างนี้แหวะ